สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเตยก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการทำความเข้าใจในอัลกอริทึมนะคะของแต่ละแพลตฟอร์มในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาคิดคำนวณยังไงเขามีความต้องการยังไงนะคะ ซึ่งถ้าทุกคนอยากรู้นะคะว่า Google เขาต้องการเว็บไซต์แบบไหนนะคะ YouTube เขาต้องการวิดีโอตัวไหนนะคะ Facebook เขาต้องการอะไรกันแน่นะคะ TikTok เขาต้องการอะไร Line เขาต้องการอะไร Instagram เขาต้องการอะไร ถ้าทุกคนอยากประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์นะคะเตยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมวิดีโอตัวนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะอัลกอริทึมเนี่ยมันก็คือการประมวลผล และนำเสนอข้อมูลตามความสนใจและพฤติกรรมของคุณค่ะ ทีนี้เนี่ยในแต่ละแพลตฟอร์มนะคะในบนโลกอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันเนี่ย เขาก็จะมีแอปอัลกอริทึมเนี่ยที่คิดคำนวณแตกต่างกันไปนะคะ แต่ทุกแพลตฟอร์มนั้นน่ะมันก็จะมีอยู่เป้าหมายเดียวนะคะ นั่นก็คือเขาเนี่ยต้องการให้ผู้คนเนี่ยใช้เว็บไซต์ของเขาให้มากที่สุดนะคะ และใช้เว็บไซต์ของเขาไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่เสื่อมความนิยมอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นนะการคิดคำนวณอัลกอริทึมภายในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ย เขาก็จะคิดและก็คำนวณมาแล้วนะคะว่า ผู้ใช้เนี่ยเขากำลังมองหาอะไรนะคะ แบบไหนที่ผู้ใช้เนี่ยเข้ามาอยู่ในเว็บไซต์ได้นานที่สุดนะคะ หรือแบบไหนที่ผู้ใช้เนี่ยเขา สามารถกดสั่งซื้อ นั่นแสดงว่ามันตรงความต้องการของเขานะคะ หรือผู้ใช้เนี่ยเขามีความใช้ที่ถี่มากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ หรือมีการใช้งานที่กว้างมากขึ้นนะคะ และอัลกอริทึมเนี่ยบางส่วนตัวเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็จะมาเปิดเผยนะคะ ว่าเขาต้องการเนื้อหาแบบไหนนะคะ เขาต้องการบทความยังไงนะคะ เขาต้องการสินค้าแบบไหนนะคะ และบางส่วนเนี่ยเขาก็ปิดเป็นความลับค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเตยจะมาพูดทุกแพลตฟอร์มนะคะว่า Google เขาต้องการอะไรนะคะ Facebook ต้องการอะไร โดยที่เราจะเริ่มกันที่ Google ก่อนนะคะ ค่ะ Google นะคะก็คือเว็บไซต์การค้นหาในเรื่องที่คุณกำลังสนใจอยู่ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ย ในแต่ละเรื่องที่คุณสนใจเนี่ย สมมุติว่าเราสนใจแมวนี่ใช่ไหมเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับแมวในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็จะมีหลายเรื่องหลายเว็บไซต์เป็นหมื่นๆเป็นล้านๆเว็บไซต์เลยใช่ไหมคะ Google เนี่ยเขาก็เลยจะต้องมีอัลกอริทึมนะคะ ที่มีเกณฑ์เรียกว่าคะแนนคุณภาพค่ะ ซึ่งคะแนนคุณภาพเนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขต่างๆนะคะ เช่น ความไวในการเปิดเว็บไซต์ ความไวในการนำเสนออารูปภาพข้อความหรือวิดีโอนะคะ keyword ที่ใช้ในเว็บไซต์นะคะคำพูดที่อยู่ในเว็บไซต์นะคะ จะต้องมีความที่เกี่ยวข้องกันและสนับสนุนกันนะคะ เพื่อให้อัลกอริทึมของ Google เนี่ยเขาได้เข้าใจนะคะว่าเว็บไซต์อันเนี้ยมันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่คำพูดในประเด็นที่คนตรงกับ พฤติกรรมของคนที่จะเข้ามาในค้นหาเว็บไซต์นั้นน่ะ มันจะต้องเป็นคำที่สนับสนุนและเกี่ยวข้องกันนะคะ หรือแม้กระทั่งการใส่แฮชแท็กนะคะ ในเว็บไซต์เนี่ยก็ควรจะใส่แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับ ตัว เว็บไซต์นั้นหรือว่าคอนเทนต์นั้นได้อย่างชัดเจนนะคะ ไม่ควรจะใส่แฮชแท็กที่มีความแตกต่างกันทำให้อัลกอริทึมเนี่ยสับสนว่า พูดถึงเรื่องอะไรกันแน่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่แฮชแท็กหรือคำพูดที่ใช้ในเว็บไซต์เนี่ยมันควรจะสนับสนุนกันแล้วก็มีความพอดิบพอดีนะคะ ไม่มีการใส่แฮชแท็กหรือว่า keyword หรือว่าคำพูดเนี่ยที่มีความซ้ำเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่คำพูดที่มันเยอะหรือซ้ำเกินไปเนี่ย Google อาจจะแปลว่า คุณกำลังโกง ระบบการค้นหาของเขาอยู่นะคะ ส่วน YouTube นะคะ YouTube อัลกอริทึมของเขาเนี่ยก็จะ support กับภารกิจขององค์กรของเขา นั่นก็คือการที่อยากจะช่วยเหลือให้ผู้คนเนี่ยได้แชร์เรื่องราวของตัวเองนะคะ การแบ่งปันความรู้นะคะ ให้กับโลกใบนี้นะคะ ให้ให้โลกใบนี้เนี่ยได้มีความรู้ที่หลากหลายนะคะ หรือมีการรับชมที่หลากหลาย มีความบันเทิงที่หลากหลายมากขึ้นนะคะในส่วนของอัลกอริทึมของ YouTube เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกับ Google นิดหน่อยนะคะ นั่นก็คือ Google เนี่ยเขาใช้การค้นหาด้วย keyword แล้วก็ความเร็วใช่ไหมคะ แต่ YouTube เนี่ยเขาจะใช้การค้นหา keyword เหมือนกันนะคะ การใส่แฮชแท็กเหมือนกันนะคะ แต่ว่า YouTube เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือวิดีโอที่แนะนำค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรา ดู YouTube วิดีโอนึงนะคะ เขาก็จะขึ้น วิดีโอที่แนะนำขึ้นมาใกล้เคียงนะคะ เพื่อทดสอบดูว่าคนที่รับชมวิดีโอ A อยู่เนี่ยเขาจะสนใจวิดีโอ B ไหม เพื่อ การอัลกอริทึมเนี่ยก็จะไปให้ คะแนนในส่วนของวิดีโอ B เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะถ้ามีคนกด วิดีโอแนะนำวิดีโอ B เนี่ยเยอะขึ้นนะคะ YouTube เนี่ยเขาก็จะเพิ่มให้วิดีโอ B เนี่ยเข้าถึงคนมากยิ่งขึ้น ถูกแนะนำมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือติดอันดับการค้นหาเป็นอันดับต้นๆได้นะคะ ทีนี้นะคะยังไม่เพียงพอนะเพราะเนื่องจากมันเป็นวิดีโอใช่ไหมคะอัลกอริทึมเนี่ยก็จะตรวจเช็คในเรื่องของการรับชมวิดีโอว่าพอคนเนี่ยเข้ามาดูรับชมวิดีโอเนี่ยเขาดูจนจบวิดีโอไหมหรือว่ารับชมวิดีโอเนี่ยนานมากแค่ไหนนะคะ ซึ่งถ้าคนดูนานนะคะ YouTube เนี่ยเขาก็จะ ยิ่งทำให้วิดีโอนั้นน่ะถูกสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือการ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe อะไรพวกเนี้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการให้คะแนนของ YouTube นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนั่นคือความบ่อยหรือว่าความถี่ในการอัปโหลดวิดีโอของยูทูบเบอร์นะคะ ถ้าคุณมีการ อัปเดตนะคะ หรือว่ามีการประกาศออกไปเลยว่าเราจะทำ YouTube เราจะ ปล่อยคลิปทุกวันอังคารอะไรแบบนี้นะคะ วิดีโอตัวนั้นก็จะได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ และก็อาจจะมี Subscribe มากยิ่งขึ้นด้วยนะ นอกจากในเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าวิดีโอตัวนั้นน่ะเป็นกระแสไหม ถ้าเป็นกระแส ที่คนกำลังสนใจแล้วก็มีจำนวนการค้นหามากเนี่ย YouTube เขาก็จะให้วิดีโอตัวนั้นน่ะถูกรับชมมากยิ่งขึ้นเหมือนกันนะคะ และที่แน่นอนนะคะ การใส่แฮชแท็กใน YouTube หรือใน description ของวิดีโอใน YouTube เนี่ยก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะคะ และหลักการก็เป็นเช่นเดียวกับ Google นะคะ ซึ่งก็คือแฮชแท็กเนี่ยควรจะมี ตรงกับประเด็นในเนื้อหาของวิดีโอนะคะ แล้วก็ตรงกับชื่อวิดีโอนะคะ แล้วก็ มีความสนับสนุนกันนะคะ ไม่ได้ เป็นเรื่องอื่นนะคะ หรือว่าทำให้ YouTube เนี่ยเขาสับสนว่าตกลงเนี่ยวิดีโอเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องนั้นอันไหนกันแน่นะคะ ทีนี้เนี่ยตัวอยากจะเสริมนิดนึงนะคะว่าส่วนของปกคลิป YouTube เนี่ยก็จะมีผลในการค้นหาเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ควรจะใช้ปกที่เป็นสีขาวหรือสีแดงซึ่งเป็นสีของ YouTube อยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันจะ ไม่ตัดกับเว็บไซต์ของ YouTube แล้วก็ลดความโดดเด่นของวิดีโอลงไปนะคะ คนก็จะยิ่งไม่กดดูนะคะ หรือคำพูดนะคะที่ใช้ เป็นปกคลิปหรือว่าเป็นชื่อของวิดีโอเนี่ยก็ควรจะเป็น ชื่อคลิปหรือว่าชื่อวิดีโอที่มันตรงกับเนื้อหาที่อยู่ในวิดีโออันนั้นนะคะ แล้วก็มีความน่าสนใจมีความแบบว่า น่ากดเข้าไปดูทำให้คนเนี่ยอยากรู้อยากเห็นมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยความชัดแล้วก็ความละเอียดของปกคลิปก็มีความสำคัญเหมือนกันนะคะ ถ้าทุกคนนะคะอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับว่า YouTube ต้องการอะไรนะคะ YouTube ต้องการวิดีโอแบบไหนเนี่ย จริงๆมันมีแอปพลิเคชันหนึ่งซึ่งเรียกว่า TubeBuddy นะคะ TubeBuddy เนี่ยจะเหมือนเป็นคนคอยเช็คคุณภาพวิดีโอของเรานะคะว่าเนื้อหาเพียงพอไหม ความยาวของชื่อวิดีโอเนี่ยสั้นไปหรือว่ายาวไปหรือเปล่านะคะ แฮชแท็กมีความเกี่ยวข้องกับวิดีโอหรือเปล่านะคะ คุณภาพของความละเอียดปกคลิปเนี่ยเพียงพอหรือเปล่านะคะยูอ่า TubeBuddy เนี่ยก็จะเป็นคนคอยเช็คนะคะ แล้วก็ถ้าอ่ามันจะมีแบบฟรีแล้วก็เสียเงินนะคะ ถ้าถ้าเป็นเสียเงินก็เนี่ยก็จะมีฟังก์ชัน ที่จะช่วยในเรื่องของการอัปโหลดวิดีโอมากยิ่งขึ้นนะคะ หรืออีกแอปพลิเคชันหรืออีกเว็บไซต์หนึ่งที่จะช่วยพวกยูทูบเบอร์นั่นก็คือ vidIQ นะคะ vidIQ เนี่ยก็คล้ายๆกับ TubeBuddy นะคะ ซึ่งก็คือเป็นเว็บไซต์ที่คอยอ่าคอยช่วยตรวจเช็ควิดีโอเนี่ยว่ามีคุณภาพขนาดไหน หรือว่าต้องทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในส่วนของ Facebook นะคะอัลกอริทึมของ Facebook เนี่ยเป้าหมายของเขาของ Facebook นั่นก็คือการที่อยากจะให้คนทั่วโลกเนี่ยมี community ร่วมกันนะก็ก็คือมีความ มีสังคมที่ใกล้กันนะคะ มีการแชร์เรื่องราว ที่เป็นประโยชน์นะคะ ยิ่งมีคนแชร์เยอะก็จะถูกยิ่งนำเสนอให้คนรับชมมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าการแชร์ นะคะ มันก็คงจะไม่ใช่สินค้า ไว้สำหรับขายนะคะ การแชร์เรื่องราวใน Facebook เนี่ยมันก็ควรจะเป็นเรื่องราวที่เป็นประโยชน์นะคะ หรือว่าเป็นสิ่งที่ต้องควรระวังนะคะ หรือว่าเป็นสิ่งที่ตลกขบขัน หรือว่าเป็นสิ่งที่ น่ารักน่าเอ็นดูอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งยิ่งเรากดแชร์หรือว่ากดไลค์หรือว่าดูโพสต์ตัวใดตัวหนึ่งของ Facebook นานเท่าไหร่นะคะ Facebook เขาก็จะเก็บรายละเอียดพวกนี้ไว้เป็นพฤติกรรมของ User นะคะ แล้วก็จะนำเสนอเรื่องราวที่มันตรงกับพฤติกรรมอันนั้นให้กับ User นั้นนะคะ หรือการนำหรือการนำเสนอที่สม่ำเสมอ อ่า Facebook เนี่ยเขาก็จะถือว่าเป็นคะแนนสำหรับโพสต์หรือว่าสำหรับอ่าเพจ Facebook อันนั้นนะคะว่าโอเคคุณโพสต์สม่ำเสมอเนี่ยนั้นน่าจะได้รับความสนใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาโพสต์หรือเพจที่โพสต์อย่างสม่ำเสมอเนี่ยให้คน ดูมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือการเล่นเกมใน Facebook เนี่ยมันก็คือเหมือนกับการสร้างการเชื่อมโยงระหว่างคนใน Facebook นะคะ เพื่อที่จะมีปฏิสัมพันธ์กันนะคะในทุกในทุกๆเรื่องนะคะ เช่นเราโพสต์ว่าเรากำลังจะไปต่างประเทศหรือกลับจากต่างประเทศนะคะ หรืออ สนใจในเรื่องไหนนะคะ พูดในเรื่องไหนอชอบหรือว่ากดไลค์กดแชร์หรือดูโพสต์ไหนนานเนี่ย Facebook เขาก็จะเก็บพฤติกรรมอันนั้นนะคะ แล้วก็นำเสนอโพสต์ที่มันตรงกับความสนใจหรือว่าพฤติกรรมของเรานะคะ ในส่วนของโฆษณาเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะคะเขาก็จะ ดูจากพฤติกรรมของเราแล้วก็นำเสนอสินค้าที่มันตรงกับพฤติกรรมที่เราโพสต์หรือว่าพูดถึงนะคะ หรือว่ากดแชร์ไว้อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ากดบันทึกไว้อย่างเงี้ยนะคะอ่า Facebook เขาก็จะเสนอเอาโฆษณานั้นหรือว่าอ่าคอนเทนต์หรือว่าเพจที่เราน่าจะสนใจเนี่ยเอามาให้มาให้รับชมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปง่ายๆก็คือ YouTube เอ่อ Facebook เนี่ยเขาจะสนับสนุนในเรื่องของการเชื่อมโยงคนเข้าหากันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คนเขาจะเข้าหากันเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นสินค้านะคะ อาจจะเป็นบทความที่ มีประโยชน์นะคะ เป็นความรู้ที่ไม่เคยมีใครพูดถึงมาก่อน หรือเป็นเรื่องราวใหม่ หรือเป็น ข่าวสารนะคะ และในบางส่วนนะคะ เขาก็เริ่มทำวิดีโอก็คือ Creator ใช่ไหมคะในส่วนของ Creator เนี่ยมันก็จะมีการคำนวณที่คล้ายๆกับ YouTube นะคะ นั่นก็คือเน้นในเรื่องของการที่คนรับชมวิดีโอนั้นนานขนาดไหนนะคะ อ่าแล้วก็วิดีโอที่มีความยาวนะคะ ก็จะก็จะค่อนข้างตรงกับสิ่งที่ Facebook เนี่ยเขาต้องการนะคะ นอกจากนี้เขาก็จะดูพฤติกรรมว่าคนเนี่ยดูวิดีโอตัวนี้จนจบหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าคนดูจนจบเนี่ยก็แสดงว่าวิดีโอตัวนั้นนะมันมีประโยชน์กับคนจริงๆนะคะ ค่ะสำหรับอัลกอริทึมของ Instagram นะคะ Instagram เนี่ยก็เหมือนกันเป็นการแชร์ประสบการณ์ หรือว่าช่วงเวลาดีๆ ให้แก่กันนะคะ เตยอาจจะแปลขอแปลตรงตัวเลยก็คือการ Instagram เนี่ยก็เหมือนกันเนี่ยเอาไว้อวดนะอวดชีวิตดีๆนะคะ ชีวิต slow life อะไรพวกนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยอัลกอริทึมของ Instagram เนี่ยมันก็จะเหมือนการที่จะใช้ความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ความน่าสนใจแล้วก็ช่วงเวลาที่คนเนี่ยเขารับชม Instagram โพสต์อันนั้นนะคะอัลกอริทึมของ Instagram นะคะเขาก็จะ เริ่มมีการวัดผลว่ามีคนมาดูสตอรี่ใน ไอ จี หรือว่าใน Instagram เนี่ย เยอะมากขนาดไหน แล้วก็ดูนานขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วพอดูรูปเสร็จแล้วมีการ direct message เลยไหม สิ่งเหล่านี้ก็จะถูกคำนวณเป็นอัลกอริทึมของ Instagram เช่นเดียวกันนะคะ หรือการสร้างปฏิสัมพันธ์ในใน Story ใน ไอ จี นะคะ ก็มีผลต่อคะแนนในการเพิ่มผู้ชม Instagram อันนั้นเหมือนกันนะคะ เช่น ถ้าการทำโหวตใน Story เนี่ย มีคนเข้ามาโหวตเยอะนะคะอ่า ไอ จี เนี่ยเขาก็จะแปลเป็นว่าอ่า Instagram อันนี้มีความน่าสนใจนะ ก็น่าจะถูกมองเห็นได้มากขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของเวลานะคะ ซึ่งถ้าเราอัพคอนเทนต์หรืออัพโพสใน Instagram อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็จะมีผล ต่อการแสดงผลเนี่ย สูงมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ และการทำโฆษณาใน ไอ จี นะคะ บอกเลยว่า ไอ จี เนี่ยก็คือเจ้าของเดียวกับ Facebook นะคะ Facebook เป็นเจ้าของ ไอ จี อย่างนี้ดีกว่าเออ Facebook เป็นเจ้าของ ไอ จี เพราะฉะนั้นการทำโฆษณาใน ไอ จี หรือว่า Instagram เนี่ย มันก็จะค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์เหมือนกับ Facebook อ่าเกือบจะทุกประการนะคะ ทีนี้นะคะเตยขอเสริมอีกอย่างนึงก็คืออ่าการทำ ไอ จี นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยการการขายของใน ไอ จี เนี่ยข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือคู่แข่งเนี่ยเขาไม่ได้มาอยู่ข้างๆเรานะคะ การมีคู่แข่งใน ไอ จี เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรานำเสนอสินค้าใน ไอ จี หรือว่า Instagram เนี่ยหนึ่งนะคะเราสามารถอัพราคาได้เพราะเราไม่มีคู่แข่งนะคะสอง เราควรจะเพิ่มความน่าเชื่อถือของ ลูกค้านะคะด้วยการถ่ายรูปสินค้าจริงนะคะทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเรามีของส่งจริงๆนะคะ หรือการสร้างภาพลักษณ์แบรนด์การ ทำสตอรี่ ไอ จี ที่เกี่ยวกับรีวิวหรือการไฮไลท์ ไฮไลท์โพสต์เอาไว้นะคะว่า รีวิวมียังไงบ้างนะคะ การส่งของเป็นยังไงบ้างนะคะกฎเกณฑ์ของร้านนะคะลิงก์ที่จะไปต่อ ทาง Line ส่วนตัวนะคะอะไรพวกนี้ มันเป็นสิ่งที่ ผู้ซื้อเขากำลังมองหานะคะเพราะฉะนั้นแค่มีรูปคอมพิวเตอร์ ไม่มีรีวิวโพสต์เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่แต่ว่าไม่มีประวัติการส่งของไม่มีรีวิวนะคะแล้วก็ รูปก็เป็นรูปคอมพิวเตอร์ซึ่งใครๆก็สามารถทำได้อะไรแบบนี้ผู้ซื้อที่เข้ามาเจอร้านของคุณใน Instagram เนี่ยก็อาจจะมีความไม่ไว้ใจนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปดูถูกผู้บริโภคว่าเขา ไม่มองถึงตรงนั้นนะคะจริงๆเขา มีการตัดสินใจอยู่นะคะว่าเออร้านนี้มันดูน่าเชื่อถือแค่ไหนนะคะ มีรีวิวไหมมีการส่งของจริงไหมอะไรพวกนี้นะคะถ้าเรามีความซื่อสัตย์ในธุรกิจของเราอยู่แล้วนะคะหรือว่าเราพร้อมที่จะขายอยู่แล้วนะคะเราก็ต้องอทำทุกอย่างเนี่ยให้ support กับสิ่งที่เขาต้องการในส่วนของ Twitter นะคะ Twitter เนี่ย ภารกิจของบริษัทหรือองค์กรเขาเนี่ยก็คือการทำให้การแชร์ไอเดียหรือว่าการแชร์เรื่องราวเนี่ยมันมีพลังแบบไม่มีอะไรมากั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การแชร์ใน Twitter เนี่ยมันก็จะมีค่อนข้างที่จะส่งผลแล้วก็มีอิทธิพลในโลกอินเทอร์เน็ตพอสมควรนะคะ การคัดกรองของ Twitter เนี่ยก็จะค่อนข้างมีความซับซ้อนนะคะ ใน หนึ่ง วินาทีเนี่ยจะมีการทวีตนะคะ ประมาณ หกพัน ทวีตบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน หนึ่ง นาทีจะมี สามแสนห้าหมื่น ทวีตนะคะ และใน หนึ่ง วันนะคะ ก็จะมีทวีตเนี่ยทั้งหมดบนโลกใบนี้นะคะ ประมาณ ห้าร้อย ล้านทวีตนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสในทวีตเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างไวมากนะคะ keyword และเนื้อหาที่ทวีต Twitter เนี่ยเขาต้องการนั่นก็คือ คล้ายๆกับแพลตฟอร์มอื่นนะคะ ก็คือมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกันนะคะ มีเนื้อหาที่ตรงกับประเด็นของแฮชแท็กอันนั้นนะคะ การขายของใน Twitter นะคะ โดยหลักๆใหญ่ๆ นั่นก็คือการอาศัยแฮชแท็กนะคะ แฮชแท็กและเนื้อหาที่มีความเกี่ยวข้องกันเนี่ยก็จะ Twitter เนี่ยเขาก็จะไปเช็คในเรื่องของการมีส่วนร่วมของโพสต์นั้นอีกทีนะคะ ถ้ามีคนมีรีมีการรีทวีตหรือมีการกดหัวใจเยอะ อะไรแบบนี้ก็จะถูกมองเห็นได้ง่ายขึ้น ในปี สองพันสิบเก้า นะคะ Twitter เนี่ยเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่คือ Topic นะคะ ซึ่งเราสามารถตกแต่งไทม์ไลน์ของเราเองนะคะ ซึ่งจะทำให้เนื้อหาเนี่ยมีแนวทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และทำให้อ่า Twitter ของเราเนี่ยไปอยู่ใน topic ที่คนสนใจในประเด็นหรือเนื้อหาอันนั้นได้ตรงมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่แน่นอนค่ะการโพสต์สม่ำเสมอก็มีผลกับ Twitter เช่นเดียวกันนะคะ ในทุกแพลตฟอร์มเนี่ยเวลา ของโพสต์ เวลาการโพสต์ขึ้นอัปโหลดเนี่ย มันก็มีความสำคัญระดับหนึ่งใช่ไหมคะแต่ Twitter เนี่ย การใช้เวลาในการโพสต์เนี่ยนะคะ การตั้งค่าเวลาในการโพสต์ เป็นสิ่งที่สำคัญอันดับต้นๆของ Twitter นะคะ เพราะว่าแพลตฟอร์มนี้เขาสร้างมาให้เราเนี่ยอยู่ในกระแสที่มันทันกับเวลานั้นๆนะคะ และถ้าคอนเทนต์อันนั้นมีความน่าสนใจนะคะ มีการมีคนรีทวีตหรือมีคนกดหัวใจเยอะเนี่ย โพสต์ Twitter ของเราอันนั้นเนี่ยก็จะถูกมองเห็นมากขึ้นนะคะ ต่อไปก็คือในส่วนของ TikTok นะคะ TikTok นั้นก็คือการทำวิดีโอสั้นนะคะ ความความยาวประมาณสามสิบวิแล้วก็หนึ่งนาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสิ่งที่ TikTok ตามหานั่นก็คือการนำเสนอวิดีโอที่ทำให้สร้างแรงบันดาลใจนะคะ และก็นำพาความบันเทิง ซึ่งวิดีโอตัวไหนที่มีการ ถูกกดหัวใจเยอะ มีการรีวิดีโอ มีการ แสดงวิดีโอตัวนั้นซ้ำนะคะ TikTok เนี่ยเขาก็จะแปลเป็นว่า วิดีโอตัวนี้มันมีความน่าสนใจ แล้วก็จะทำให้คนเนี่ยเห็นวิดีโอตัวนั้นกว้างมากขึ้นนะคะ หรือการเซฟคลิปเป็น favorite อย่างเงี้ยอัลกอริทึมของ TikTok ก็จะเอาไว้เป็นคำนวณเหมือนกันนะคะ ว่าวิดีโอตัวนี้เป็นวิดีโอที่น่าสนใจแล้วก็น่าที่จะเอาไปให้คนจำนวนเยอะๆรับชมมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ การแชร์คลิปนะคะ แล้วก็การ การใส่แฮชแท็กเนี่ยก็มีผลกับ TikTok เหมือนกันนะคะ เช่นเดียวกับแพลตฟอร์มอื่นเลยนะคะนั่นก็คือถ้าแฮชแท็กตรงกับเนื้อหาในวิดีโอคลิป หรือว่า มีการแชร์วิดีโอคลิปตัวนั้นเนี่ย อัลกอริทึมของ TikTok เนี่ยเขาก็จะแปลเป็นว่าวิดีโอเนี้ยมี มีประโยชน์กับผู้คนนะ น่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ TikTok เขาก็จะเอาวิดีโอตัวนั้นน่ะให้คนดูมากยิ่งขึ้นนะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ TikTok เนี่ยเขาได้ประกาศออกมาเลยนะคะว่าเขาจะเป็นแพลตฟอร์มเนี่ยที่สนับสนุนคนที่ให้ความรู้ด้วย TikTok นะคะ ก็คือการทำความรู้การทำคอนเทนต์ที่เป็นความรู้ที่มีวิดีโอสั้นนะคะ ความยาว หนึ่ง นาทีหรือ สามสิบ วิอย่างเงี้ย ความรู้เรื่องอะไรก็ได้นะคะ แต่ขอให้แบบมันอยู่ใน หนึ่ง นาทีอะไรแบบนี้นะคะ TikTok เขาจะ support วิดีโอนั้นแบบ ทำให้คนดูเยอะขึ้นทำให้คนรู้จักคุณเยอะขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปได้สั้นๆเลยก็คือ TikTok เนี่ยเขาตามหาเนื้อหาวิดีโอนะคะที่มีความสนุกนะคะ แล้วก็ หรือไม่ก็เป็นวิดีโอที่มีความรู้แล้วหรือไม่ก็เป็นวิดีโอที่มีความรู้และมีความสนุกไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ และอัลกอริทึมของ Line นะคะ Line เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ ให้ผู้คนเนี่ยได้ได้สนทนากันใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยภารกิจของ Line เนี่ยก็คือการทำให้ระยะทางเนี่ยเป็นเรื่องที่เรื่องที่ใกล้กันมากขึ้นนะคะ Line จะทำให้ผู้คนเนี่ยต่อให้อยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยทำให้ผู้คนเนี่ยรู้สึกว่าใกล้กันมากขึ้นนะคะ ซึ่งโดยหลักของอัลกอริทึมของ Line นะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง ตรงกับความสนใจของกลุ่มเป้าหมายหรือเปล่านะคะ โดย Line เนี่ยเขาจะเก็บข้อมูลด้วยการที่เราอ่านข่าวใน Line แบบลักษณะไหนนะคะ มีการอ่านข่าวใน Line ตัวไหนบ่อยนะคะ หรือว่าการอ่านข่าวใน Line ตัวไหนนานมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะนำเสนอโฆษณาตัวนั้นที่เกี่ยวข้องกับ ที่ตรงกับพฤติกรรมเวลาที่เราอ่านข่าวใน Line นะคะ และ Line เนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาจะไป support ในเรื่องของมือถือใช่ไหมคะ เพราะว่า Line เนี่ยทำงานกับมือถือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต่างจากแพลตฟอร์มอื่นนั่นก็คือมันจะไปเน้นในเรื่องของการที่จะต้องอ่าแพลตฟอร์มหรือลักษณะโฆษณาเนี่ยมันต้องตอบสนองกับ รูปแบบของมือถือโดยเฉพาะหรือว่าส่วนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำโฆษณาที่ ที่จะไปโผล่ใน Line เนี่ยแล้วก็ควรจะทำเนื้อหาหรือลักษณะวิดีโอที่สามารถเปิดผ่านมือถือได้อย่างง่ายดายนะคะถ้าสำหรับ Line นะคะก็จะขอสรุปสั้นๆนั่นก็คือ Line เขาก็จะมีการเก็บ พฤติกรรมของเรานะคะ จากการที่เราอ่านข่าวนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นข้อมูล demographic ที่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าว่าเขาเก็บจากตรงไหนนะคะ แต่ว่าการโฆษณาใน Line เนี่ยเขาก็จะ มีคล้ายๆมีการนำเสนอหรือว่ามีการ ใช้การประมวลผลที่คล้ายๆกับ Facebook นั่นก็คืออสังเกตจากพฤติกรรมในการอ่านข่าวนะคะ แล้วก็ ข้อมูลเกี่ยวกับประชากรที่ใช้ Line นะคะ ซึ่งโฆษณาเขาก็จะไปโผล่ในส่วนของคนที่กำลังมีพฤติกรรมตรงกับโฆษณาหรือสินค้าตัวนั้นนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ และที่สำคัญนะคะอย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ถ้ามีในส่วนไหนหรืออยากจะให้เตยนำเสนออะไรนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ